สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน หลังจากที่มาตกมือสองมือลงมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ยายแดงก็สิออกข้างนอกไปอันโววาแฮมตันจักคราวเนาะพี่น้อง พาลูกชายไปซื้อเสื้อกันหนาว นี่เด้อพี่น้องนี่ ที่บ้านยายแดงหลังเดียวโตดโปดอยู่เนาะพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้องบ้านเมียงเขาก็เป็นจั่งซี้ล่ะ ย่างก็ต้องระวังเด้อพี่น้องน้ำแข็งพูนลูกชาย ลูกชายมันบ่ย่างนำแม่ดอกสมัยแต่กี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ว่า อัน รบเร้าแม่ ออกข้างนอก อยากไปนำแม่ บัดตอนนี้เนี่ยบ่ ชวนออกข้างนอกส่ำลากไปตายพี่น้องเอ้ย นี่เนาะพี่น้องชีวิต บ้านเมืองเขาก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อาจจะ อันนี้แน่เด้ อย่างต้องระวังพี่น้องมันเป็นน้ำแข็งมันมื่น ออกจากบ้านในรอบจักปีจักเดือนนั่นนี่ ในรอบจักเดือนบ่จำบ่ได้แล้วพี่น้อง นี่คือบ้านเมียงเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ข้างบ้านก็สิเป็นพาร์คน้อยๆเอ้าผู้ใดเขาเอาหยังมาถิ่มหั่นนะ นี่คือหลังโรงงาน หลังบ้านธรรมชาติก็สวยงามล่ะพี่น้องขาวจานพาน เวลามันตกลงมาหลายๆเนี่ยมันเกาะนำต้นไม้ก็ แฮ่งเบิ่งแล้วงามอากาศก็สดชื่นอยู่ดอกพี่น้อง แต่เราก็ต้องระวังโรคภัยไข้เจ็บเนาะพี่น้องเนาะ ภาพอาจสิสั่นแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ยายแดงอยากให้พวกเจ้าเห็นน่ะนะ ว่าชีวิตเมืองนอกมันเป็นจั่งใด คันเว้าเรื่อง ความลำบากเด้อพี่น้อง เมืองนอก อันนี้ความคิดเห็นของยายแดงดอกว่า ยายแดงว่าบ้านนอกอันอยู่นี่น่ะ ลำบากลำบากกว่าบ้านเรา แต่คันเว้าเรื่องการเงินการคำก็ดีกว่าบ้านเรา มันก็มีดีมีบ่ดีคนละอย่างจั่งซี้นะพี่น้อง ผู้ลางคนก็ เฮ็ดทำการทำงาน เก็บเงินอายุหลาย ถึงวัยอยากรีแลกซ์ก็ ไปอยู่บ้านเราจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ว่ากัน เนี่ยพี่น้องขาจานผ่านอยู่ ก็ว่าอยากออกมาเล่นนำเขาเจ้าอยู่ดอก บ่ยายแดงเป็นคนบ่มักอัน snow นั่นนะพี่น้องบ่จำเป็นนี่บ่ออกมามันหนาว ได้แต่มองนำหน้าต่าง อันนี้คือเขตและบริเวณ ของยายแดงอยู่ เส้นบ้านยายแดงน่ะมันสิเป็นเส้นเขตบ่ว่าแฮมตันแต่ถ้าหลังย่างออกมานี่เนี่ยมันสิเป็นบิลทอนเด้พี่น้อง มันสิเป็นบิลทอนอีกเขตหนึ่ง เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้สิย่างไปขึ้นรถถ้ำ อันนั้นก็ ร้าน คิงเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์คิง เด็กน้อยวัยรุ่นมันมากินสำหรับเฮาผู้เฒ่ากินก็บ่แล้วแลงดอก กินบ่แล้วคาบ กินแล้วก็หิวข้าวคือเก่า บรรยากาศสวยงามบ่ บ้านยายแดงห่างจากในเท่าเด้อพี่น้องเด้อ สามป้ายรถเมล์พูนในเท่ามันสิไปทางพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ เอาให้เบิ่งในเท่ามันสิไปทางพุ่น แต่ว่าเฮาสิย่างกลับมานี่มาขึ้น รถ ถ้ำ บรรยากาศสวยงามนะจ๊ะ นี่ล่ะพี่น้อง ต้องย่างต้องระวังมันเป็นน้ำแข็ง พาลูกชายไปซื้อเสื้อกันหนาว อยากได้เสื้อกันหนาวว่าซั่นว่าเสื้อโค้ทเพิ่น ลูกชายมันมักมากินบอกลูกชายใหญ่ เบอร์เกอร์คิง หน้านี่ก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง อังกฤษเมืองอังกฤษมันก็สิหนาว หนาวไปนี่ก็มกรากุมภามีนา มันก็สิเริ่มร้อนล่ะพี่น้อง มีนาไป อากาศก็สิเริ่มดีขึ้นจั่งซี้นะ ช่วงนี้ผู้ใดก็รักษาสุขภาพกันแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย บ่ว่าเมืองไทยบ่ว่า อิงแลนด์บ่ว่าซุมุมซุหม่องซุแกซุบ่อนล่ะพี่น้องโรคภัยไข้เจ็บมันมาหาเฮา เฮาบ่ฮู้เนาะความตายแขวนอยู่บาดย่างคือว่าหั่นล่ะ เฮาก็สู้ต่อไป เนาะพี่น้อง ซุมุมซุแกซุหม่องซุบ่อนบ่ว่าซีกโลกใด นี่พุ่นน่ะขาวจูนพูน งามบ่พี่น้อง นี่ก็รถลา ย่างไปหันอีก ประมาณจัก20 นาทีก็ฮอดบิวทอนตลาดนัด มันก็สิมีช็อปเป็นหย่อมเป็นหย่อมสิล่ะพี่น้อง บ่ว่ากัน สะดวกหม้องใดไปหม้องหั้นเนาะค่ะเนาะนี่แหละคือชีวิตเมืองนอกของผู้ดีเมืองอังกฤษเนาะพี่น้องเนาะ คันเว้าเรื่องสมัยแต่กี้เด้อ คันมาใหม่ๆ หิมะตกหลายกว่านี้พี่น้อง ตกจนว่า โอ้ย 20 ปีที่แล้ว ตกคักตกแน่ ตกกว่านี้ อันนี้มันแค่จิบๆ น้ำย่อย มันพอผ่านมาว่าปีหนึ่งมันได้ตกซื่อๆ ตัวนี้ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังมาทักทาย ถ่ายบริเวณอันน่ะ เมืองอิงแลนด์ เขตหม่องข้อยอยู่นี่ให้พวกเจ้าเบิ่งซื่อๆ นี่นะพี่น้อง สาธุ ภาพอาจสิสั่นแหน่ เนี่ยเฮาถ่ายไป เว้าไปย่างนำเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้เอาไม้กันสั่นมานำ ชีวิตเมืองนอก คันผู้ใดทำงานอันก่อสร้างน่ะพี่น้อง คือจั่งอันยายแดงเฮ็ดวิดีโอให้เบิ่งน่ะ เป็นตาอีโตนเพิ่น แต่ว่าเงินเขาเจ้าก็ดีคือว่าหั่นล่ะ เฮ็ดงานก่อสร้างเงินดี แต่ว่าก็ลำบากคือว่าหั่นล่ะพี่น้อง มันก็มีหลายสายอาชีพเนาะ นี่ถ้ายายแดงสิไปเข้าในเมืองก็ย่างมานี่ล่ะพี่น้อง รถทำมา โอ้ นี่ล่ะพี่น้อง รถทำเส้นสายนี่สิไปเบอร์มิงแฮมสุดสาย ก็สิไปเข้าไปในโวลวาแฮมตันก็สุดสาย มันก็เลยสำบาย มีผ่านข้างบ้านยายแดงนี่แหละพี่น้อง ถ้านั่งรถบัสก็เป็นชั่วโมง อ้อมโคก <laughs> โอ๊ย มาแล้ว บ่ทันดอก บ่แล่นดอก นี่นะพี่น้อง แต่ว่าเข้าไปแล้วบ่เกิน 2-3 นาทีก็ฮอดพี่น้อง ฮอดในเมืองนะ พี่น้องเนาะ นี่ล่ะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเรามาพบพ้อกันใหม่ ส่ำนี้ล่ะจ้า เดี๋ยวไปช้อปปิ้งในเมืองก่อน สิถ่ายให้เบิ่งอีก